ให้ดูผ้าลายไทยนะทุกคน ถ้าสดกว่านี้ก็ผักตลาดไทยแล้วกัน เนาะอากาศมันหนาวทุกคนอากาศมันเปลี่ยนนกมันสดแต่มันก็สดแบบไม่มากนะไม่เต็มฟอร์มเท่าไหร่ เดี๋ยวมาฟังเสียงขันตัวนี้มีดีสองอย่าง นะครับเป็นหลิ่วตัน บัวแต้ม ดุ ให้เขาเกิดมั้งลูกให้เขาเกิดมั้งหนูว่าจะเกิดอยู่ตัวเดียวไม่ได้ ออกไปไม่หยุด อันนี้เรียกยาวเลย ลุงลุง ไม่อยากจดมากเดี๋ยว ไอ้ ยอดเยี่ยมมันจะ ไข่นะ ยอดเยี่ยมมันยอมไม่ได้ มันจะหาที่ลงปีกกันนะ
แต่เรียกดีมาก ใช่เสียงเรียกปะ
ใช่มันจะไม่ได้คลิปโยนนะ
อ้าวเหรอ ไม่เป็นไร บอกราคาได้เลย ไม่ได้โยนก็เราก็รู้อยู่แล้ว
ปัญหาคือมันจะไม่ได้โยนแต่ก็คือว่ามันเป็นนกที่ เอาไปต่อได้เลยนะเอาไปฝึกเอา
ถ่ายไกด์อยู่นะคะทุกคน
นี่เอาไปฝึกเอานะทุกคน เชื่อง กำลังสดก็บอกว่าสดกว่านี้ก็ผักในตลาดไทยแล้วกันทุกคน นะ ตัวนี้เป็นหลิ่วตันนะที่จริงก็ผมกะจะเก็บไว้ทำนกต่อเพราะตอนนี้ผมไม่มีนกต่อเลยผมจะเก็บไว้ทำนกต่อเองนะสาเหตุที่เก็บนะไม่ได้เก็บเพราะมันเป็นหลิ่วตันสาเหตุที่เก็บคือเพราะว่ามันเป็นบัวแต้ม
เขาเรียกดีด้วย
นะแล้วเป็นนกที่แบบว่า มือไวใจเร็วอะนะครับไวมือไวไม้ผมชอบนกที่ไวมือไวไม้อะผมชอบนะสไตล์ผมนะครับก็คือถ้าเป็นนกต่ออย่างที่เคยเห็นทุกคนเคยติดตามผมมานะก็คือพวกองุ่นนะที่ผมเล่นนะก็คือพวกองุ่นมะลิพวกเนี้ยคือนก
อืมอืม
องุ่นมะลิไอบี นกพวกนี้คือยังไม่ทันได้ขึ้นต้นไม้เลย
อืม
นะครับ อยู่ในผ้าคุมในผ้าขันเลย
อืม
นะครับก็คือเป็นนกเบามือเบาไม้เบาเศร้านะครับยังไม่ทัน แทงขึ้นไปบนยอดก็ ขันตั้งแต่แรกแล้วนะผมชอบสไตล์นกสไตล์นี้นะขันเร็วๆก็นี่ก็อีกตัวนะครับ ก็ ปัญหาคือว่า มันไม่โยนให้ฟังนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาตอนที่ถ่ายคลิปณตอนนี้มันจำกัดนะทุกคนนะครับเวลามันจำกัดนะครับผมมีเวลาน้อยมากนะครับก็เอาเป็นว่านกตัวนี้อยู่กับผมมานะครับจะเข้าชน2
อืม
ขวบแล้วนะครับ มันยังไม่หลุดกุกนะครับราคานี้ไม่ได้รับประกันนะครับนกหลิ่วตันส่วนมากผมจะไม่รับประกัน นะครับว่า อนาคตจะหลุดกุกไหมนะครับเอาเป็นว่าคุณฟังแล้วคุณชอบดีกว่าเนาะเพราะว่าบางทีไงผมเคยนะครับป่าร้อยหรืออะไรก็ตามอยู่กับผมมีครับ3
อืม
ปีตันตึ๊บ พอเข้าปีที่4จะหลุดมาคำหนึ่ง
อืม
แล้วก็3 ปีบางคนบอกอ้าวอย่างนั้นเขาเรียกไม่ตันดิใช่อย่างนั้นก็เรียกไม่ตันแต่ตอนเนี้ยเนี่ยอยู่กับผมยังไม่มีหลุดเลยนะครับนกตัวเนี้ยครับอ่ะตอนนี้ มันมีพวก เขาเรียกอะไรนะนกป่าที่มันเป็นนกหางยาวๆอ่ะทุกคนไม่รู้นกอะไร นะครับกลัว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 นกป่าหางยาวๆอ่ะตัวสีส้มๆอ่ะ
มันจะมืดแล้วด้วย
เอาเป็นว่า ลองอยู่กลัวกลัวอ่ะเอาเป็นว่า ราคานี้นะครับเอาไปพร้อมฝึกไปต่อยอดได้เลยนะครับนกตัวนี้นะครับพร้อมฝึก นะครับหลิ่วตัน นะบัวแต้ม จะเห็นไหมนะอ่ะ
ไม่เห็นแล้ว
เห็น ซอกนี้ซอกนี้ ซอกนี้นี่ซอกสามเหลี่ยมตรงนี้
<laughs>
บัวแต้มแต้มเยอะด้วยนะจะบอกทุกคนแต้มชัดมากนะบัวแต้ม จะเห็นไหมเนาะ
ไม่เห็นแล้ว
เอาเป็นว่าหลิ่วตันบัวแต้ม ละกันนะพร้อมฝึกนะครับ ถ่ายขนจะเสร็จแล้วถ่ายขนจะเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ 3,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ ใครพร้อมปิดนะครับ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านแพงก็ผ่านนะครับถ้าแพงก็แสดงว่าไม่ใช่ของคุณแล้วกันเนาะ ทุกคน
อยู่กับหนูมา2 ปีแล้ว
สั้นๆง่ายๆนะครับ ก็ถ้าไม่มีใครปิดได้เจอกันในพะเนียดแน่นอนนกตัวนี้นะครับเพราะว่าผมไม่มีนกเล่น ถามว่ามีไหมมียอดเยี่ยมนะครับเป็นตัวเมียนะครับยอดเยี่ยมก็เปิดนะคลิปต่อไปเจอ ยอดเยี่ยมนะครับ นกต่อเป็นนกต่อแล้วครับยอดเยี่ยม
โอเคค่ะทุกคนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
หลิ่วตันบัวแต้มนะครับพร้อมต่อพร้อมฝึก
อืม
เอาไปต่อได้เลย
อืม
นะครับนกตัวนี้ดู อ่ะโอเครู้เรื่องทุกคน
บายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ เงียบ